คุณรู้หรือไม่ว่าความคิดของคุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆ พลังของกฎแรงดึงดูดคือการที่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณคิดและรู้สึกเข้าสู่ชีวิตของคุณ วันนี้เราจะมาดูกันว่าคุณสามารถใช้พลังของความคิดเชิงบวกในการสร้างชีวิตในฝันของคุณได้อย่างไร คิดสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจน การที่คุณตั้งเป้าหมายชัดเจน และคิดถึงสิ่งที่ต้องการอย่างละเอียด จะเป็นการส่งพลังงานออกไปยังจักรวาล จักรวาลจะสะท้อนสิ่งที่คุณต้องการกลับมาให้คุณ ถ้าคุณต้องการความสำเร็จคุณต้องคิดถึงมันทุกวันราวกับว่ามันเป็นของคุณแล้ว เมื่อคุณนึกถึงบ้านในฝันลองจินตนาการถึงทุกมุมของบ้าน เห็นภาพบ้านนั้นอย่างชัดเจน รู้สึกถึงความสุขที่ได้อยู่ในบ้านนั้น การที่คุณมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายชัดเจน จะทำให้พลังงานของคุณสะท้อนกลับมาในรูปแบบของโอกาสที่นำคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องมือในการดึงดูด ความรู้สึกคือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกพลังของกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณรู้สึกดีและรู้สึกว่าได้สิ่งที่คุณต้องการแล้ว จักรวาลจะตอบสนองต่อพลังงานที่คุณส่งออกไป ความรู้สึกเป็นแรงกระตุ้นที่สำคัญในกระบวนการนี้ ลองนึกถึงความรู้สึกของความสำเร็จเช่นเมื่อคุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งคุณจะรู้สึกอย่างไร รู้สึกถึงความภาคภูมิใจความสำเร็จและความสุขในตัวเอง พลังงานนี้จะดึงดูดโอกาสและความสำเร็จเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ปลดปล่อยความคิดลบที่ขัดขวางพลังบวก ความคิดลบเป็นสิ่งที่ขัดขวางการทำงานของกฎแรงดึงดูด คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางและหยุดโฟกัสที่สิ่งที่ไม่ต้องการ ถ้าคุณยึดติดกับความกลัวและความไม่มั่นใจคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเคยคิดว่า ฉันคงทำไม่ได้ ลองหยุดและเปลี่ยนความคิดเป็น ฉันทำได้ ฉันพร้อมที่จะประสบความสำเร็จ เมื่อคุณปล่อยความคิดลบออกไปคุณจะเปิดพื้นที่ให้กับพลังงานบวกเข้ามาแทนที่ เชื่อมั่นในกระบวนการที่จักรวาลจะทำงานให้คุณ ความเชื่อเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้กฎแรงดึงดูด คุณต้องเชื่อมั่นว่าจักรวาลกำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้สิ่งที่คุณต้องการเป็นจริง แม้ว่าคุณจะยังไม่เห็นผลลัพธ์ในทันที จงเชื่อว่ามันกำลังมา เมื่อคุณหว่านเมล็ดพืช คุณอาจไม่เห็นผลทันที แต่คุณต้องเชื่อว่ามันจะเติบโตในเวลาที่เหมาะสม คุณต้องรอด้วยความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้จะนำพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการในวันข้างหน้า การลงมือทำที่สอดคล้องกับความคิดและความรู้สึก แม้ว่าความคิดและความรู้สึกจะมีพลังมาก การลงมือทำก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน การกระทำที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณเข้าใกล้ความฝันได้เร็วขึ้น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในอาชีพคุณต้องทำงานหนักและมุ่งมั่น การลงมือทำทุกวันในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมายจะช่วยให้พลังงานจากกฎแรงดึงดูดส่งเสริมคุณได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณในสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่กำลังจะมา การรู้สึกขอบคุณจะช่วยเสริมพลังบวกให้กับคุณมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกมากมาย และเมื่อคุณขอบคุณในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จักรวาลจะตอบสนองต่อความรู้สึกนั้น ทุกวันก่อนนอนลองนึกถึงสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพดีงานที่คุณรักหรือโอกาสที่กำลังจะมาถึงการขอบคุณเป็นการเปิดประตูรับพลังงานบวกเข้าสู่ชีวิตของคุณ ปล่อยวางและไว้วางใจในกระบวนการ บางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณยังห่างไกล แต่คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่จำเป็นต้องกังวลถึงวิธีการทุกขั้นตอน ปล่อยให้จักรวาลทำงานของมัน และเชื่อมั่นในผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เหมือนกับการปล่อยเรือในน้ำ เมื่อคุณปล่อยเรือและไม่คอยดึงไว้มันจะลอยไปในทิศทางที่ลมพัด แต่คุณต้องเชื่อว่ามันจะไปถึงจุดหมายในเวลาที่เหมาะสม ยืนยันความสำเร็จของตัวเองด้วยคำพูดที่ทรงพลัง คำพูดยืนยันในเชิงบวก มีพลังมากในการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลองพูดกับตัวเองว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ หรือสิ่งดีๆกำลังเข้ามาในชีวิตของฉัน คำเหล่านี้จะช่วยเสริมพลังบวกในจิตใจและสร้างแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งขึ้น ทุกเช้าก่อนเริ่มวันใหม่ลองพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะได้รับโอกาสที่ดี และฉันจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำ คำพูดยืนยันนี้จะช่วยสร้างทัศนคติที่ดี และเพิ่มพลังดึงดูดที่แข็งแกร่ง พลังของกฎแรงดึงดูดคือสิ่งที่ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดและความรู้สึกของคุณจงจำไว้ว่าคุณคือผู้กำหนดชีวิตของตัวเอง กดติดตามช่อง Nooda Empowered Woman เพื่อรับอาหารสมองที่จะทำให้คุณเป็นผู้หญิงแกร่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ